นี่คือการกลับมาอีกครั้ง เป็นแฟนกันเมะซีซั่น 4 The Square of Otaku
ผมชอบตรงซีซั่น2ครับมันอ่านว่าซังคิวซังกะมั้งใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่กับมิสซิลิก็คงแทบจะไม่ได้ฝึกคงแบบเขาคงไม่รู้จะสอนอะไรเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนอิงโลไล่กระทืบอะไรก็คงไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
ประโยคต่อไปของคุณฟลุ๊กก็คือจะอัดถึงกี่โมงยังไงล่ะ
นานี้
อ้าวไม่ใช่
บันไลเรื่องกูคำนึง
ดู
ในชีวิตหนึ่งกูไม่เคยสอนมุกระยะประชิดขนาดนี้
ไม่เป็นไรคุณมัน
คือเราชอบโอกาตะที่ทำให้เรามาดูเรื่องนี้ แต่ว่าคนที่ทำให้เราไปซื้อมังงะแล้วก็ทำหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคือซูรุมิเป็นหลัก
แล้วถ้าเขาอยู่ตรงหน้าอะไรอยากพูดอะไรกับเขา
อีตัวต้นเรื่องใช่ไหม
เป็นแฟนกันเมะซีซั่น 4 The Square of Otaku ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็น ทุกช่องทางของ Feedpod สมัครร่วมรายการได้แล้ววันนี้ที่ bit.ly/mangmeclub